สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาซ่อมโซล่าเซลล์นะครับเด้อครับ อาการน้ำบ่ขึ้นครับ บ่ขึ้น P48 ครับ บ่ขึ้นที่ P48 บ่ขึ้นจะได้ครับ ตามมาเด้อครับเด้อ สิพาเปิดให้เบิ่งครับนี่ ครับ นี่ครับ ตอนแรกบ่ขึ้นปกติจังซี่ครับ ขึ้นปกติจังซี่ครับ นะ ไฟบ่ขึ้นแล้วครับนี่ ไฟวิ่งแล้วครับ ครับ ได้ยินเสียงปั๊มทำงานบ่ครับ ขึ้นฮอด 3,000 รอบแล้วครับ 3,992 รอบครับ นะ บ่ขึ้นแล้วครับ ครับ มาเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้น P48 เดี๋ยวเบิ่งนะครับเด้อครับ นี่ครับ ครับ นั่นครับ เห็นแล้วบ่พี่น้อง เข้าเบิ่งใกล้ๆครับนี่ P48 ครับ ครับ P48 มันเกิดจากสาเหตุหยังพี่น้องฮู้บ่ครับ P48 ก็คือน้ำ คันมันขึ้น คันมันเกิดในปั๊มหอยโข่งครับ ปั๊มหอยโข่งก็คือน้ำไม่มีในหัวกะโหลกครับ คันมันขึ้นใน เกิดในปั๊มหอยโข่งครับ คันมันเกิดในซับเมิร์กครับ ฮู้จักซับเมิร์กบ่ เขาหย่อนไว้ในบ่อบาดาลนะครับ ครับ ใบพัดไม่หมุนครับ ใบพัดไอ้ซับเมิร์กมันบ่หมุนครับ ครับ นี่คืออาการ P48 ครับ อีกอย่างหนึ่งของอาการ P48 ก็คือ สายไฟมันขาดครับ สายไฟที่เราเดินไปนี่ครับ เดินไปหาเครื่องไอ้โซลาร์เซลล์เฮาครับ มันขาดครับ มันขึ้น P48 ด้วยกันครับ ครับ บัดนี้เฮาไปเบิ่งครับว่าปั๊มเฮามันเกิดจากสาเหตุหยังมันขึ้น P48 เนี่ยครับ ไปตามผมมาเด้อครับเด้อครับ เพื่อจะเฮาไปเบิ่งครับ มันเกิดจากสาเหตุ เฮาจะพาไปแก้ไขครับ ครับ มา มา มาครับ ครับ เอามาเบิ่งของเฮาแล้วครับ P48 ของเฮาเกิดจากน้ำในหัวกะโหลกบ่มีครับ น้ำในหัวกะโหลกบ่มี คือหัวกะโหลกมันบ่เก็บน้ำครับนี่ ตัวนี้คือหัวกะโหลกมันครับ มันบ่เก็บน้ำครับ บ่เก็บน้ำ มันก็ให้ขึ้น P48 ครับ ขึ้น P48 ไปนี่ เฮาสิมาซ่อมหัวกะโหลกมันนะครับเด้อครับ เพราะเฮาใส่มาดนแล้วครับ ใส่มาหลายปีแล้วครับนี่ เฮาก็มาซ่อมแซมมันแน่ครับ นั่นยางตัวนี้ก็ขาดเปื่อยหมดแล้วครับพี่น้องเฮาครับ นี่ ยางตัวนี้ก็เปื่อยหมดครับนี่ นี่ หลุดหมดเลยครับนี่ มันเปื่อยครับ มันขาด เพราะมันใส่มาหลายปีครับ ครับ ตัวนี้คือปั๊มหอยโข่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตัวนี้คือปั๊มหอยโข่งครับ ปั๊มหอยโข่งครับ เฮาสิพามาเบิ่งไอ้หัวกะโหลกมันครับ มันเป็นจั่งใด เฮาจะไปซ่อมมันครับ ครับ หัวกะโหลกมันเป็นหยังน้อครับ มาถึงบ่เก็บน้ำเก็บในครับ ครับ มาเบิ่งนำกันครับ เออ ติดดีบ่ หัวกะโหลกมันติดครับ เพิ่นบ่ปิดครับนี่ หัวกะโหลกมันปิด บ่ปิดครับ นี่มันฝืดครับ นะ เห็นบ่ มันบ่เด้งครับ ครับ มันบ่เด้งครับ แต่สิซ่อมครับ ซ่อมหัวกะโหลกเพิ่นแหน่จักหน่อยครับ ครับ ครับ เห็นบ่พี่น้อง สปริงมันหักครับนี่ สปริงมันหักครับ หักหมุนแล้ว สะพอแล้วมันจะเก็บน้ำบ่อยู่ครับ เห็นสปริงมันหักครับ ไปหาอะไหล่มาแล้วครับนี่ ได้มาแล้วครับ อะไหล่ครับ นี่ของดีมันสิเป็นสีครับ มันสิเด้ง นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ มันเด้งครับ สีครับ ครับ โอเคแล้วครับ โอเคแล้วครับ บัดนี้เราก็ประกอบนะครับ ประกอบคืนครับ ประกอบคืนครับ แล้วก็อย่าลืมลูกยางนะครับเด้อพี่น้องนี่ ลูกยางนี่ใส่ก่อนครับ ลูกยางฮองเป็นปะเก็นของเพิ่นนะครับ ฮองดีๆครับ ครับ มันก็ตัวใหม่ใส่ครับ บาดนี้ เราก็เรียงให้มันดีๆจังซี่ครับ ให้มันเข้าดีๆจังซี่ เราก็หมุนเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ หมุนเข้าไป แน่ <laughs> หมุนเข้าไปจังซี่เด้อ ตัดแล้วบ่ มันบ่เข้า นี่ เบิ่งนี่ก็ผุหมดแล้วครับนี่ เฮาต้องเปลี่ยนใหม่นำครับนี่ เฮาต้องเปลี่ยนใหม่นำครับ เพราะว่าใช้เพิ่นมาหลายปีแล้วครับ เฮาก็หายางรถยนต์ เอายางไอ้ในมอเตอร์ไซค์ ยางในจักรยานครับ มาเปลี่ยนใหม่เด้อครับเด้อครับนี่ ใส่แล้วครับนี่ มาเปลี่ยนใหม่ พันเป็นใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่เนี่ย มันก็ธรรมดาแหล้วเนาะ ของมันใช้มาดนนี่สิครับ มันก็มีอายุการใช้งานมันครับ ก็มีอายุการใช้งานมันนะครับ มันก็พันให้มันเรียบร้อยงามๆ สวยๆ งามๆ นะครับเด้อ อย่าให้น้ำมันเข้าครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างหนึ่งนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างหนึ่งครับ ครับ ฝรั่งเห็นเดี๋ยวฝรั่งทึ่งเลยครับ เพราะผมเคยไปเฮ็ดงานกับฝรั่งนะครับ เฮ็ดงานกับฝรั่ง ฝรั่ง ท่อประปา ท่อเกษตรบ่แตกครับ ท่อประปา ท่อเกษตรบ่แตก แตกจังซี่ครับ เพิ่นว่าต้องไปซื้อใหม่ครับ ต้องใช้เวลาเป็นมื้อสองมื้อครับ ในการซ่อมบำรุงครับ ผมก็ได้ยางในจักรยานล่ะครับ มาพันจังซี่ครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานได้ปกติครับ บัดนี้ก็ อีก 2-3 มื้อเราก็ไปซื้อท่อมาเปลี่ยนใหม่ครับ ครับ แล้วก็ภูมิปัญญาไทบ้านเฮาครับ ครับ เบิ่งจากพ่อแม่เฮาเฮ็ดมาครับ ครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ พันกันก่อนเด้อครับ พันให้มันแล้วครับ ครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับเด้อครับ ครับ พอซ่อมหัวกะโหลกเรียบร้อยแล้วครับ ซ่อมหัวกะโหลกเรียบร้อยแล้วครับ ซ่อมเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ พันเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้สิไปทดลองเปิดเบิ่งนะครับเด้อครับ มันจะขึ้นบ่ครับ มาตามมา ตามมาเด้อครับเด้อครับ มา มา
โอเค
ครับ บัดนี้เฮาซ่อมน้ำพุเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาเปิดน้ำลองเบิ่งเด้อครับเด้อครับ เพิ่นจะขึ้น P48 อีกบ่ครับ ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นออฟอยู่ครับ เปิดครับ สวิตช์เพิ่นครับ เปิดสวิตช์เพิ่นแล้วครับ นั่นขึ้นแล้วครับ ทำงานแล้วครับ นั่น 1,600 1,700 ครับ ขึ้นแล้วครับ 1,900 แล้วครับ 2,000 แล้วครับ ขึ้นครับ ครับ ทำงานได้ปกติแล้วครับ ทำงานได้ปกติแล้วครับ ซ่อมเถอะ แสดงว่าเป็นที่ว่าน้ำในหอยโข่งมันนะครับ มันพังครับ มันบ่ขึ้นครับ น้ำในหอยโข่งมันหมดนะครับ ครับ ครับ มีเรื่องดีๆ นำเสนอนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ